ครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงก็เดินทางเข้ามาทั้งจังหวัดศรีเกษเนาะครับผมเพื่อว่าจะมาติดตามตัวเลขเป็นสูตรหวยคำนวณของคุณพ่อว่าถึงว่างวดที่ผ่านมาจะหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับเนาะแต่ว่าหลุดก็บ่ไกลครับเพราะว่าคุณพ่อมันบอกอยู่แล้วว่ามักแห้งครับเก้าสองนี่มักแห้ง ถ้าลงมาอีกแต้มเดียวนี่เป็นแปดสองนี่เต็มเป๊ะเลยครับท่านผู้ชมเนาะ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้เราก็ต้องมาล่อมาชมมาเบิ่งพร้อมๆกันครับว่าสูตรหวยคำนวณของคุณพ่องวดนี้ใส่ตัวใดเป็นตัวที่เน้นๆเด็ดๆไปครับไปฟังพร้อมๆกันครับ คุณพ่อว่าครับผมว่าจะให้ตัวใดเด็ดๆไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่อง ครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ ได้แล้วไม่มาพอสูตรหวยคำนวณ
ได้แต่ออกมาพุ่น
อ๋อได้ดอกมาพ่น
เรียกออกก็ใส่รถ
อ๋อ มันมันเหลื่อมเนาะมันอาจจะเหลื่อมแน่
ครับผม
แม่น
เอา
แดดหยังแหน่จักหน่อย
มันกับบ่เหลื่อมแห้งดอกครับท่านผู้ชมเนาะ
บ่ชัดบ่
มันย้อนแสงบ่ว่าเป็นหยังพ่อว่าเป็นหยัง
ห้าแปดคือเก่า
ใช่ก็พ่อ
มันมันเข้าห้าแปดตัวเก่าอีกใช่ไหม
ห้าแปดตัวเก่า
นี่มันมันมันเขามันถือตัวเก่าอีกว่าตัวเก่าอีกบ่วะ แต่
อืม
ที่มักมักแห้งขึ้นเนี่ยสามคู่เลยล่ะ
เก้าสามหนึ่งสี่แล้วก็สองห้าบ่พ่อ
แม่น
อืม
งวดนี้หกชุดคือเก่าเนาะเนาะค่ะคุณพ่อสำหรับสองตัวนะคะ
คือเก่า หกชุด
ก็สิมีเป็นเก้าสาม หนึ่งสี่ สองห้า สามหก สี่เจ็ด ห้าแปดนะคะท่านผู้ชมเนาะอ่าตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นมีมีจักชุดคะคุณพ่อ
สามชุดนี่แหละ
สามชุดก็คือหนึ่งสี่ สองห้ากับสามหกเนาะค่ะเนาะ
บ่ต้อง แม่น
หนึ่งสี่สี่หนึ่งสองห้าห้าสอง
บ่ต้อง บ่ต้องกลับเลยสามคู่นี่
หือ
บ่ต้องกลับเลยแม่นบ่พ่อ
กลับเลยสามคู่นี่
สามหกหกสามนะคะท่านผู้ช้ม
โอ สามสามคูนี่บ่ต้องกลับเด้อครับแอดมินได้เห็นว่า
แม่น
โอ้คุณพ่อบอกว่าเมื่อกี้พ่อวอนะคะเพิ่นบอกว่าอ่าสำหรับสามตัวสามเอ๊ยสามสามชุดที่คุณพ่อเน้นให้นะคะบ่ต้องกลับนะคะตรงๆเลยนะคะก็คือก็มีสี่หนึ่ง
สามคู่
สองห้าแล้วก็สามหกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีสามตัวนะคะงวดนี้คุณพ่อ
นี่ครับท่านผู้ชมเนาะ จะเป็นสูตรหวยคำนวณของคุณพ่อว่อครับผม สิ่งของคุณพ่อเพิ่นก็เข้ามาประมาณห้าหรือหกงวดครับผมแต่งวดที่ผ่านมานั่นก็ถือว่าหลุดครับผมหลุดอยู่แต่หลุดแบบบ่น่าเกลียดว่าง่ายๆสักครับท่านผู้ชม
ห้า
งวดที่หกงุดดุด
ครับหลุดหลุดแต่ว่าหลุดบ่น่าเกลียดครับพอคุณพ่อบอกว่ามักแห้งมักหลายเก้าสองว่าสั่นแต่ว่าปรากฏว่ามันออกมันออก แปดสองครับท่านผู้ชมลงแค่แต้มเดียวนะครับท่านผู้ชมเนาะลงแค่แต้มเดียวเอามาพอเที่ยงใจเบิ่งชัดๆเนาะครับเดี๋ยวมันอยู่ช่วงตรงนี้มันเป็นบรรยากาศที่ดีดีครับท่านผู้ชมร่มก็ดีเนาะครับ
เธอไปให้นำเนี่ยเออเธอไปอีกหน่อยหนึ่งโอเค
อากาศเย็นดี ก็เลยเป็นว่า มันก็ต้องหาแนวเต็งไว้ครับผมมาพอเที่ยงจะพาเบิ่งครับท่านผู้ชมวันนี้ พอเที่ยงจะพาเบิ่ง
เออ
ตามจริงของคุณพ่อเพิ่นจะมี ยังเลขสองตัวก็จะตั้งจากแปดสองเนาะ ถ้าเลขสามตัวก็คือสองห้าแปดที่คุณพ่อเพิ่นตั้ง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับผม
แต่ว่าที่ให้มานี่คือตัวเลขที่คุณพ่อเพิ่นคัดมาเรียบร้อยครับผมก็คือเก้าสามหนึ่งสี่สองห้าสามหกแล้วก็สี่เจ็ดห้าแปดครับผม ก็เป็นหกจุดคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เป็นหกจุดคือเก่า
สุดคือเก่า
ครับ เลขสามตัวก็เป็นสามหกเก้า สี่เจ็ดศูนย์ห้าแปดหนึ่งหกเก้าสองเจ็ดศูนย์สามแปดสองสี่ ถึงว่าจะมีหลายชุดก็จริงอยู่ครับท่านผู้ชมแต่ว่าคุณพ่อเพิ่นก็เน้นให้นะครับท่านผู้ชมอย่างงวดที่ผ่านมาคือกันก็เน้นให้เป็นเก้าสองแต่ว่าออกแปดสองเฉียดไปแค่แต้มเดียว งวดนี้คุณพ่อบอกว่ามักแห้งสามชุดนี่แม่นบ่พ่อ
แม่น
หนึ่งสี่สองห้าสามหกให้เน้นชุดนี้แม่นบ่พ่อ
แม่นบ่ต้องกลับเลย
อ๋อ ให้เน้นชุดนี้ นี่ครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆครับผม เพราะว่าก็มีหลายคนหลายท่านครับเป็นสูตรหวยคำนวณของคุณพ่อว่าเพิ่นก็ยังเป็นคนที่ว่าชื่นชอบให้พ่อเที่ยงมาติดตามอยู่ฉะนั้นแหละพ่อเที่ยงเดินทางมาทั้งไฟจังหวัดศรีเกษพ่อเที่ยงก็ต้องมาหาคุณพ่อว่าอีกคือเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อเอาตัวเลขสูตรหวยคำนวณของคุณพ่อไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนแฟนช่อง กับเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมกับบ่หลายครับกับมีเลขแค่หกชุดแต่ว่าที่พ่อเที่ยงมาเจอของคุณพ่องวดแรกนั่นจะเข้าทั้งล่างทั้งบนเลยครับท่านผู้ชม เข้าทั้งล่างทั้งบน แต่ว่าตามตรงอยู่นี่เสียงรถเพิ่นจะหลายครับเพราะว่าด้านหลังของพ่อเทืองนี่จะเป็นร้านค้าครับเป็นร้านค้าของคุณพ่อว่อเนาะ กับคนมาจับจ่ายซื้อของครับขายของดีครับขายของดี ก็จะมีเสียงรถเสียงหยางแลนสนั่นพันพืชกะให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาด้วยสายตาละครับผมเสียงบ่ฟังก็ได้เนาะครับเนาะตัวเลขนี่ที่พ่อว่อเน้นให้ครับก็คือหนึ่งสี่สองห้าสามหกแต่ว่าจะมีอยู่หกจุดก็คือเก้าสาม หนึ่งสี่สองห้าสามหกสี่เจ็ดห้าแปด ท่านผู้ชมมัก หรือว่าชื่นชอบชุดใดก็ให้ไปพิจารณาเอาเองครับผมเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็ให้แค่เป็นแนวทางเพิ่นจมหาอยู่ครับท่านผู้ชมจมหาอยู่ว่าโอ้ยเลขหลุดงวดเดียวบ่มาหาบ่คุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นย่านพ่อเที่ยงบ่มาหา มาคือเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมาคือเก่า ครับผมเลขสามตัวก็จะมีสามหกเก้าสี่เจ็ดศูนย์ห้าแปดหนึ่ง หกเก้าสองเจ็ดศูนย์สามแล้วก็แปดสองสี่แต่ว่าคุณพ่อเน้นให้ ชุดเดียวครับผมก็คือห้าแปดหนึ่ง
เห็นไหมล่ะแอน
ใส่ใส่ชุดไหนก็พ่อที่ว่ามันตรงกับเลขของเจจินดาพ่อ
อืม ผมตูนี่
ใส่ใส่ชุดไหนตัวไหน โอ้สามหกนี่บ่
แม่น
โอ้เจจินดาเพิ่นก็มีโชคมีลาภอยู่เนาะพ่อเนาะงวดที่ผ่านมาเพิ่นถือได้เนาะ
นี่ สามตัว
โอ้เป็นสามหกเก้าจากกันสองตัวก็จับให้เป็นสามหก
แม่น
ตัวให้ถามเนี่ยพ่อคันเลขเลขในนี่หกชุดนี่คันให้พ่อมากมากที่สุด ชุดหนึ่งนี่จะเป็นชุดใดครับ
โอ้เอาเอาชุดเดียวหมด
ครับ
นี่นี่นั่นนี่
สามหก
แม่น
<laughs> เพราะว่ามันตรงกับเลขจีจินดาเนาะพ่อเนาะ
แม่น ตรงกัน
อ๋อครับผมนี่ก็เป็นสูตรหวยคำนวณของคุณพ่อว่อครับผมเนาะเพราะว่า
ผมเฮ็ดแต่ออกปุ๊บก็เฮ็ดโลดละ
อืมพ่อเฮ็ดไว้ตั้งแต่หวยออกผลวันซะ
แม่นนี่มันแรงก็เฮ็ดเลย
ครับ มันบ่ได้เกี่ยวกับว่าสิเลขไผเนาะพ่อเนาะ
บ่
ก็เฮ็ดมาแล้ว แต่ว่าเฮ็ดจังไดเวลาออกมาแล้วมันตรงกันเนาะ
ตรงกันของเพิ่น
อืมงวดก่อนได้ยินข่าวว่ามักแห้งไงบ่พ่อ
แม่นเก้าสอง
<laughs> เก้าสอง
เน้นยังคักเลยเก้าสอง
อุ้ยเนาะสีแต้มเดียวเนาะ
บอกลูกก็บ่ต้องกลับเลยว่าเขาตรงๆเลย
โอ้บอกบอกว่าตรงๆเลยบ่พ่อ <laughs> ก็ได้ยินว่าหน้าเพิ่นมีโชคมีลาภอยู่
เน้นเก้าสอง แต่เป็นเพิ่นสิหลุดเอาก็บ่ฮู้แล้ว
<laughs>
แต่ตัวใจพันเห็นแปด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 แล้วว่ะ
โอ
แต่บ่ได้คิดว่าสิลดมันสิลดสิล่ะ
้ โอ้คุณยายคุณยายฝันเห็นแปดเนาะ
แล้วพันเห็นแปดแม่น แม่นเห็นปลาแล้วน่ะ
ครับปลาตัวบักใหญ่น่ะเนาะเพิ่นก็เลยเออเก้ามาเก้าสองก็ซื้อแปดสองใส่น้ำ
แปด แม่นลูก ลูกลูกก็ลดเอา
เออครับผม <laughs> นี่แหละครับผม
ลดแต้มเดียว
คนถ้ามีโชคมีดวงจะเป็นในลักษณะจังสี่เนาะพ่อเนาะ
แม่น เพราะว่าเก้าเนี่ยมันชุดเลยเด้
แม่น
ต้องลดลงอีก
มันต้องลงมาเนาะพ่อเนาะโอ้ครับผมเนาะก็เป็นคุณน้าเป็นลูกสาวของพ่อว่อเนี่ยแหละครับที่เพิ่นเป็นเจ้าของห้านขายของชำครับผมเนาะขายอยู่นี่ขายดีแห้งครับรถโอ้รู้สึกว่าคนมาอุดหนุนดี
แม่น มันสิเป็นแบบ หกหนึ่งกันละให้กลับเอาเด้อหกหนึ่งลูกก็บ่กลับจักคนบัด
โอ้
ซื้อตรงๆเด้อ
แต่ว่าเก้าสองนี่บ่บ่ให้กลับแม่นบ่พ่อ
ตัวนี้บ่ให้กลับแต่ว่าให้ตรงๆเด้อตัวบ่แต่บ่คิดว่ามันสิลดนี่แหละ
<laughs> คือกันกับอันนี้บ่พ่อคือกันกับงวดนี่แม่นบ่
แม่น แม่น
อืม
จึงไงก็คนเขาก็ถามก็บอกเขาสองหกตัวเดียว
ครับ
เออสองเก้าสองตัวเดียว
เก้าสองตัวเดียว
บ่ต้องกลับตรงเลยว่าซั่น
ครับผมส่วนตัวตัวคุณพ่อนี่บ่บ่ได้เลยเป็นบ่งวดที่ผ่านมา
บ่บ่ได้เลย
<laughs> โอ้แสดงว่างวดที่ผ่านมาได้แต่หน้าเราผู้เดียว
แม่น
<laughs> เพิ่นได้หลายบ่พ่อ
ลูกมันหลุดเอามั้ง
เพิ่นได้หลายบ่
จักบ่ฮู้บ่ได้ถามมัน
ว้า
อืม
แต่ก่อนก็บ่แม่นสิว่าบ่แม่นสิเป็นร้อยสองร้อยอยู่บ่เหรอ
มันก็สิเอาเด้อมันเคยเคยได้ เคยได้ตลอดเด้
โอ้เพิ่นได้อยู่ตลอด
แม่นมันมีมาเพศพันงวดนี้แหละ
อืม อืมแต่ว่าของเพิ่นก็บ่พลาดเนาะ
แม่น
<laughs> เพราะว่าพ่อบอกพลาดอยู่แปดเอาเก้าสองแต่ว่าแม่พอบอกว่าฝันเห็นปลาตัวบักใหญ่ก็เลย จับแปดมาใส่ซะ
แม่นบ่คิดเลยเนาะ
<laughs> เออคนเฮานี่มีดวงจังซี่ตัวนี่ โอ้ยเดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์เบิ่งคุณน้าครับท่านผู้ชมมื้อนี้ว่าเพิ่นมีโชคมีดวงอยู่เรื่อยๆได้ทุกงวดแม่นบ่พ่อ
แม่น
โอ้ครับครับครับเดี๋ยวสิไปขอสัมภาษณ์คุณน้าจักแป๊บหนึ่งครับผมเนาะ ครับผมท่านผู้ชมเนาะจะมาถามคุณหน้าเบิ่งผู้คนมีโชคมีดวง <laughs> จู่โจมครับจู่โจมเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ได้ยินว่าเบิดบ้านหลุดเบิดสุคนแต่ว่าคุณหน้าบ่บ่หลุดคือหมู่
เอานำเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นพาอันนี้เอาก็เอานำเจ้าของก็บ่ได้ฝันหยังดอก
เอามาซื้อได้จังไดเนี่ยเมื่อพ่อเราบอกว่าเก้าสอง
เก้าสองก็บ่ได้เอานำพ่อเดะล่ะ เอานำอีกผู้หนึ่ง
โอ้มีผู้หนึ่งมามาบอกจังซี่บ่บ่แม่นเอานะคุณคุณยายประไพสายจั่วตัว
ค่ะ บ่ค่ะบ่ได้เอานำเพิ่นเลยทั้งสองคนงวดนี้บ่ได้เอาเลย
บ่ บ่โอ้แต่ว่าเฮาเป็นโชคเป็นดวงของเฮาเองเนาะ
แม่นค่ะ
อืมได้หลายบ่น่างวด
บ่หลายค่ะ สี่สิบห้าสิบ
เออธรรมดาเนาะพอได้ค่ากับข้าวกับน้ำเอาครับผมเนาะแต่งวดนี้ขึ้นมากหรือบ่งวดนี้
ยังค่ะ
ยัง
ทันได้ ทันได้ฝันบ่ทันได้หยังอยู่ ท่าเบิ่งทางนั้นนำ
อืม ถ้าเบิ่งทางใด
ทางที่เขาทาง ทางที่เขามาให้นำนะ
โอ้เพิ่นเพิ่นเคยได้มาจากงวดแล้วนะ
ค่ะ เพิ่นได้มาสองงวดแล้ว
สองงวด
ค่ะ แล้วเพิ่นได้มาสามตัว
เป็นมันเป็นเลขเลขมันจะใส่
เลขใส่ซองมา
โอ
อือ หนูก็บ่รู้ว่าเพิ่น้เอามาแต่ไสคือกัน
โอ้เลขซองตัวเลขซองบ่เข้าได้งวดหนึ่งหันเป็นเป็นเลขของซีเกตนี่บ่บ่เข้า
แม่นเพิ่นเพิ่นไปได้บ่ค่ะ บ่เข้างวดว่างหั้นเพิ่นได้มาแปดหนึ่งหรือเท่าใดหนูก็ หนูก็เอาอยู่แต่บ่ได้ เพิ่นไปได้มาอีก อีกหม้องหนึ่ง
อืม
เพราะทางนี้เพิ่นก็เล่นโดยตรงนะ เพิ่นก็ไปหามาทางนี้
โอ้เพิ่นก็หามาเนาะ
ค่ะ
อืม
ก็ได้นำเพิ่นสองงวดแล้ว
เฮ็ดจังไดเนาะสิฮู้จักเลขซองนำเพิ่นเนาะเนาะเฮ็ดจังไดเนาะ
<laughs> เจ้าของก็ยังบ่ทันได้รู้เลยเพิ่นเอามาแต่ทางใด
เพิ่นเพิ่นจะเพิ่นจะบอกประมาณมื้อใด
เนี่ยมื้อเลขออกเลยล่ะ ใกล้เลขจะออก เวลาเลขจะออกเลย
โอ้เอายากครับท่านผู้ชมแนวนั้นสัญญาเพราะว่าเพิ่นจะเอาช่วงที่ว่าหวยออก
แม่นค่ะ ใกล้เวลาออก
พุ่นนะ
แม่น
บ่ได้ดอกครับท่านผู้ชมเนาะ เอาขอบคุณขอบคุณคุณน้าครับผมตัวเลขของคุณพ่อว่าเป็นประจำของงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับเนาะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
จ้า
ก็จะมีหกชุดคือเก่าครับผมก็คือเก้าสามหนึ่งสี่สองห้าสามหกแล้วก็สี่เจ็ดแล้วก็ห้าแปดครับผม โดยคุณพ่อจะเน้นให้เป็นหนึ่งสี่สองห้าสามหกแต่ว่าถามพอเที่ยงถามคุณพ่อว่ามัก คันให้มักตัวเดียวชุดเดียวเป็นตัวใดคุณพ่อสี่ใส่ตัวนี้ครับท่านผู้ชม สี่ใส่ตัวนี้ก็คือสามหกมันจะไปตรงกับของเจจินดาครับผมทั้งจังหวัดอุดรเนาะ
สามหกบ่น่ะ
ครับผม แมนครับคุณยาย ส่วนเลขสามตัวก็จะมีสามหกเก้าสี่เจ็ดศูนย์ห้าแปดหนึ่งหกเก้าสองและก็เจ็ดศูนย์สามแล้วก็แปดสองสี่
อันนี้ห้าสองบ่โอ้ สองห้าบ่น่ะ
ครับผม แต่คุณพ่อเพิ่นจะเน้นให้ครับถึงว่าจะให้มาหาชุดหกชุดก็จริงอยู่ก็เน้นให้ครับผมก็คือห้าแปดหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลขสามตัวถ้าสองตัวก็จะเป็นสามหกเด้อครับท่านผู้ชม
อืม
กะพอเที่ยงกับมาติดตามให้เพื่อเป็นแนวทางกะให้ท่านผู้ชมทุกท่านใส่ดุลพินิจพิจารณาคิดเอาเองเนาะครับเนาะมักชุดใดชื่นชอบชุดใดกะ
แม่นอยู่
ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งให้จดไว้ครับผมอย่าจำค่าจำมันจะลืมเนาะครับเนาะ อย่าจำนะครับผมให้จดไว้เพราะว่ามันก็เหลืออีกหลายมืออยู่ครับผม
แม่น มื้อนี้วันที่เท่าใดบุ
แต่ว่าให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่ามันก็เป็นสูตรหวยคำนวณอย่างงวดที่ผ่านมาก็ยอมรับอยู่ว่าของคุณพ่อเพิ่นหลุดแต่ว่าก็หลุดแบบ คือบ่าวแอมว่าล่ะครับขนแตก พ่อมักเก้าสองออกแปดสอง ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel คลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีแต่ความโชคดีเด้อครับเฮงๆรวยๆกันสู่ทุกคนครับผมไปละครับ อยู่ข้างๆก็เป็นคุณยายประไพสายจวดครับผม นี่ครับ คุณยายประไพสายจวดก็บอกว่าฝันดีแห้งได้ครับงวดนี้ฝันดีแห้งเดี๋ยวไปติดตามเป็นคลิปของคุณยายประไพสายจวดอีกครั้งหนึ่งเนาะครับเนาะ
คนพูดเรามันบ่ฝันนี่